สำหรับประเด็นสาระในเช้าวันนี้ก็คงจะเป็นการตอบ คำถามจากพี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกทุเรียนนะครับจากกรณีที่ว่า ทุเรียนของท่านอยู่ในระยะการพัฒนาผล แล้วก็อาจจะมีหลายรุ่นแต่ว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเกิดการแตกใบอ่อน ไม่ใช่แค่ใบอ่อนด้านนอกนะครับยังเกิดการแตก แขนงภายใน เป็นการแตกใบอ่อนชุดใหญ่ประเด็นสิ่งที่ท่านวิตกกังวลก็คือผลร่วง หางแย้ร่วงหรือผลอ่อนจะหลุดร่วงหรือ แล้วก็ร่วงในปริมาณที่มากแล้วก็มี พี่รัศกรครับเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่เราคงต้องอธิบายให้เป็นภาพให้เกิดความเข้าใจเพราะว่า ในส่วนของพฤติกรรม ของทุเรียนนั้น พี่น้องชาวสวนทราบอยู่แล้วว่า ถ้าเขาแตกใบอ่อนนั่นหมายความว่ามันจะเกิดการแข่งขันซึ่งกันและกันระหว่างใบอ่อนเป็นผู้ใช้พลังงานกับผลอ่อนก็เป็นผู้ใช้พลังงาน ซึ่งเรื่องนี้เราพอที่จะแก้ไขได้ แต่พอมาประสบกับเหตุการณ์ที่ผ่านมาที่อิทธิพลของพายุฤดูร้อนหรือกลุ่มฝนที่ตกลงมาในหลายพื้นที่ ก็เป็นปัญหาทำให้เป็นการกระตุ้นหรือเป็นการเร่งทำให้ทุเรียนนั้นมีการแตกใบอ่อนเพิ่มขึ้น คือตรงนี้เนี่ยเป็นส่วนหนึ่งจากฝนที่ตกในส่วนที่สองก็คือเกิดจากพฤติกรรมโดยธรรมชาติ ของทุเรียน ในเมื่อเขามีผลผลิตเขาได้รับน้ำได้รับอาหารได้รับอากาศที่ดีนะครับเขาก็จะต้องดำรงชีวิตโดยการสร้างโรงครัวใหม่หรือสร้างใบใหม่ ทีนี้ประเด็นมันมีอยู่ตรงนี้ว่า ในการสร้างใบชุดนี้เนี่ยเป็นทั้งด้านภายนอกก็คือใบอ่อนด้านนอก และแขนงภายใน เราจะจัดการอย่างไรตรงนี้เพื่อที่จะรักษาไว้ซึ่งผลผลิตนี่เป็นปัญหาสำคัญและก็เป็นการขอคำแนะนำ ก่อนอื่นเราต้องกลับมาดูประเด็นก่อนนะครับว่า ในลักษณะของผลทุเรียนที่จะได้รับผลกระทบ พี่น้องเกษตรกรในเขตบางพื้นที่เช่นโป่งน้ำร้อนอาจจะเป็นรุ่นหางแย้อาจจะเป็นผลอ่อนยังใช้พลังงานน้อย ซึ่งตรงนี้เนี่ย เราเข้าใจครับว่าเมื่อใช้พลังงานน้อยเนี่ย การหลุดร่วงของเขาก็จะน้อยลง แต่ในทางกลับกันถ้าเป็นทุเรียนที่เป็นผลโตอายุสามสิบวันถึงสี่สิบห้าวันก็คือไข่ไก่ไข่ห่านหรือก้อนแก้วเนี่ย ค่อนข้างจะเป็นระยะที่ใช้พลังงานสูงมาก ดังนั้นเมื่อเกิดการแตกใบอ่อนในปริมาณที่มากทั้งภายในและด้านนอกก็จะเกิดการแข่งขันในการใช้พลังงาน อัตราการหลุดร่วงก็จะสูง ในแนวทางหรือในมุมของคำแนะนำในโลกของสื่อโซเชียล ก็พยายามที่จะให้พี่น้องเกษตรกรนั้นหยุด ใบ เบรกใบหรือทำให้ใบนั้นแก่ก็ถือว่าเป็นเป็นเทคนิคด้านหนึ่ง แต่พอมาเจอกับสภาวะอากาศเช่นนี้แล้วเนี่ย มันเอาไม่อยู่นะครับหรือพูดกัน อย่างง่ายๆว่าไม่สามารถที่จะไปควบคุมใบอ่อนได้ แต่ผมเองนั้นถ้าพี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกทุเรียนลองย้อนกลับไปครับ เรามีแนวทางอยู่หลากหลายสูตร เช่น เรา ใช้ผลถ่วงใบ หมายความว่าเราจะใช้กระบวนการตัดแต่งให้น้อยที่สุด จะตัดแต่งหรือลดปริมาณผลเฉพาะที่มันไม่ได้ขนาดหรือบิดเบี้ยวไม่ได้รูปทรง อันนั้นเป็นประเด็นใช้ผลถ่วงใบ ซึ่งก็ได้ผลมาในระดับหนึ่งครับก็คือเราจะเห็นเลยว่าใบอ่อนที่ออกมาเป็นยอดแดงเนี่ยหนึ่งสัปดาห์ก็ยังไม่คลี่สองสัปดาห์ก็ยังไม่คลี่อีก แต่พอมาถึงสัปดาห์นี้ฝนเป็นตัวกระทุ้งส่งเขาต้องคลี่แน่นอน แต่เมื่อเขาคลี่ออกมาแล้ว เราก็สามารถที่จะไปช่วยเขาได้ เราไม่สามารถที่จะไปหยุดใบได้แต่เราสามารถที่จะช่วยให้เขานั้นสังเคราะห์แสงได้ ทีนี้ประเด็นต่อมาในแนวทางอีกแนวทางหนึ่ง ที่เราได้แนะนำก็คือ เรื่องของการ ทำให้ผลได้รับพลังงานต่อเนื่อง คือการฉีดไปที่ผลโดยตรง เพื่อป้องกันการหลุดร่วงซึ่งก็จะมีส่วนประกอบของยูเรียคือปุ๋ย สี่หกศูนย์ศูนย์ เป็นตัวนำ มีในส่วนของแคลเซียมเดียว นะครับคำว่าแคลเซียมเดี่ยวหมายถึงว่าเป็นแคลเซียมที่มีอัตราความเข้มข้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปก็แล้วกัน มีในส่วนของตัว ที่จะไปเปลี่ยนไนโตรเจนให้เป็นพลังงานก็จะเป็นในตัวซุปเปอร์ดีหรือดีไนเตรต มีในกลุ่มของสารสกัดจากสาหร่ายพลังงานในเรื่องของกรดอะมิโนมีอะโทนิกมีในกลุ่มของน้ำตาลคาร์โบไฮเดรต คือกลุ่มพวกนี้เป็นกลุ่มพลังงานที่เราให้ที่ผล เราก็ปฏิบัติมาแล้วแต่ก็ยังร่วงอีกเพราะเหตุผลคือ ผลอยู่ในระยะผลโตแล้วต้องกลับไปดูประเด็นต่อมาว่าผลค่อนข้างจะดก หรือมีปริมาณหลายรุ่นมันจึงเกิดการแข่งขันซึ่งกันและกัน ประเด็นในส่วนของทางใบเองวันนี้ เราก็มีปัจจัย ที่เป็นตัวหลักสำคัญสำคัญที่พี่น้องเกษตรกรได้ใช้อยู่ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของสูตรปุ๋ย เช่น ห้า ยี่สิบห้า สามสิบ เจ็ด ยี่สิบสี่ สามสิบสี่ หรือ หก สามสิบสอง สามสิบห้า หน้าต่ำกลางสูงท้ายสูง มีในส่วนของเอ่อ อาจจะเป็น ศูนย์ ยี่สิบห้า สามสิบ นะครับ ศูนย์ สี่สิบสอง ห้าสิบหก ศูนย์ ห้าสอง สามสิบสี่ นั่นก็คืออีกสูตรหนึ่ง ประเด็น ธาตุที่เข้าไปช่วยเสริมก็คือธาตุอาหารแมกนีเซียม ตัวต่อมาที่เราใช้กันก็คือสารในกลุ่มของเมวิฟอร์ดคลอไรด์หรือพิลิมิฟอร์ดคลอไรด์อย่างเช่นของบริษัทกีลิฟก็จะเป็นเม็ด สารตัวนี้มีคุณสมบัติไปช่วยให้เร่งใบแก่ หรือสมัยก่อนเราก็อาจจะรู้รู้จักในนามของผลิตสามสองสามก็เป็นคุณสมบัติในการเร่งใบแก่ ไป ไปส่วนสำคัญ ถ้าเป็นผลิตภัณฑ์ตัวที่เป็นธาตุอาหารและเราใช้กันอยู่แล้วก็ นำเข้ามาโดยทีมเกษตรก็คือ ชื่อดีไนเตรตในอดีตปัจจุบันชื่อซุปเปอร์ดี แล้วอาจจะเปลี่ยนชื่อในเร็วๆนี้ นี่คือสารทั้งหมดที่เราก็พยายามใช้ แล้วก็นำมาช่วย สาระของเรายังไม่หมดนะครับฝากสิ่งที่ดีๆจากผู้ให้การสนับสนุนรายการสักครู่หนึ่งก่อนครับ
ปัจจุบันการผลิตพืชผลทางการเกษตรต้องประสบกับปัญหาความเสียหายอย่างมาก ทั้งที่เกิดจากศัตรูพืชและวิกฤตการณ์ดินฟ้าอากาศที่มีความแปรปรวน จนทำให้ต้นทุนการผลิตของเกษตรกรสูงขึ้นมาก ดังนั้นแนวทางหนึ่งที่ใช้ในการแก้ปัญหา คือเกษตรกรต้องเพิ่มปริมาณน้ำหนักต่อต้นหรือต่อไร่ และเพิ่มมูลค่าสินค้าของผลผลิต ห้างหุ้นส่วนจำกัดทีมเกษตร ได้นำเข้าอาหารเสริม ที เค ซอ ห้า เป็นอาหารเสริมที่ใช้เพิ่มน้ำหนักและคุณภาพ รวมถึงป้องกันผลแตกผลร่วง โดยการใช้ร่วมกับปุ๋ยเคมีอัตรา สิบ ซีซี ต่อต้น ต่อเดือนในไม้ผล และ สิบ ซีซี ต่อต้น ในกล้วยไข่ แก้วมังกร และมะละกอ ซึ่งจากการทดสอบประสิทธิภาพสามารถเพิ่มน้ำหนักขึ้นได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ซื้อได้ที่ชัยพฤกษ์เกษตรจันทบุรีทุกสาขา
โอ๊ย ตัดทุเรียนทีไรไม่ได้ราคา มีแต่ราดำ นั่นก็เพี้ยแป้ง โน่นก็เพี้ยหอย จะแก้ยังไงดี
แก้ไขได้ด้วยการใช้ยาเชื้อบูเวลิน บูเวลินกำจัดเพลี้ยแป้งและไลซินัสกำจัดเพลี้ยหอย แต่ถ้าใช้ร่วมกันจะได้ผลสูงสุด
แล้วใช้อย่างไรล่ะ
ใช้บูเวลินที่อัตรา ห้าร้อยถึงแปดร้อย กรัม ต่อน้ำ สองร้อย ลิตร เมื่อพบการระบาดแล้ว หรือใช้อัตรา สามร้อย กรัม ร่วมกับสารกำจัดแมลง จะได้ผลเร็วและคุมได้นานกว่า อ้อ แล้วอย่าลืมใช้สารจับใบซีลอนด้วยนะ ทั้งบูเวลินและไลซินัส สินค้าชีวภัณฑ์คุณภาพ จากบริษัทแอปพายเคมประเทศไทยจำกัด
แล้วหาซื้อได้ที่ไหนล่ะ
ที่ร้านชัยพฤกษ์เกษตรจันทบุรีทุกสาขา และร้านเคมีเกษตรใกล้บ้านท่าน
ใช้ซีเนกอนสองพันนะพืชโตเร็ววันฉันก็รวยทันใจ ซีเนกอนสองพันนาใช้นาใช้จากเอราวัณเคมีเกษตรฉันไม่อยากจะเซแม่ไม่อยากจะบอกเลยว่าที่ไม้พ่นฉันดกดีอย่างเงี้ยเพราะใช้ซีเนกอนสองพัน <laughs> สวนฉันก็ใช้ซีเนกอนสองพันใช้ได้กับไม้ผลทุกชนิดเช่นทุเรียนส้มมังคุดเงาะมีสาร amino acid จากธรรมชาติสาหร่ายทะเลสกัดพร้อมธาตุอาหารที่จำเป็นสำหรับพืชเร่งการสะสมอาหารกระตุ้นการออกดอกการเจริญเติบโตเสริมสร้างกระบวนการทำงานของเอนไซม์ของแท้สำเร็จรูปจากบริษัทไซโฟประเทศอิตาลีจำหน่ายโดยบริษัทเอราวัณเคมีเกษตรจะมั่นใจใช้เคมีเกษตรคุณภาพมาตรฐานบริษัทเอราวัณ
ไพราคอไพราคอไพราคอสารป้องกันและกำจัดเชื้อราออกฤทธิ์ป้องกันและรักษาไพราคอระยะปลอดฝนสั้นดูดซึมเข้าสู่ใบพืชได้อย่างรวดเร็วยับยั้งการระบาดของโรคใบติดใบไหม้แอนเทรคโนสและราสีชมพูในทุเรียนได้อย่างมีประสิทธิภาพทุเรียนปลอดโรคชาวสวนถูกใจใช้ไพราคอสินค้าคุณภาพจากบริษัทกรีนลีฟจำกัด
ครับผลิตภัณฑ์ต่างๆเหล่านี้สามารถที่จะหาซื้อกันได้ที่ชัยพฤกษ์เกษตรจันทบุรีในทุกๆสาขาที่ใกล้บ้านท่าน เพราะฉะนั้น ประเด็นณวันนี้ครับ เราคงต้องเห็นภาพแล้วว่าในเมื่อ สิ่งแวดล้อม ในบางเขตบางพื้นที่นะครับ ค่อนข้างจะมีฝนตกมีความชื้นสูงมีระดับตัวฮอร์โมนที่เป็นตัวที่ทำให้ทุเรียนแตกทั้งใบอ่อนด้านนอกและแตกทั้งแขนงภายใน ก็คือความสมบูรณ์บวกกับอากาศที่เอื้ออำนวย พี่นักกรต้องย้อนกลับไปครับว่าโดยพฤติกรรมเนี่ย ทุเรียน เขาจะแตกใบอ่อนเขาจะต้องแตกแขนงในก่อน หลังจากแตกแขนงในแล้วเขาจึงจะแตกใบอ่อนด้านนอกอันนี้คือเป็นพฤติกรรมในธรรมชาติ ที่เป็นการแตกใบอ่อนชุดใหญ่ ดังนั้นมันเป็นภาษาที่บอกให้รู้ว่าสวนใดก็ตามที่แตกทั้งแขนงภายในและแตกทั้ง ใบอ่อนด้านนอกเนี่ยมันถึงสภาวะรุนแรง ปัจจัยที่เราใช้ไปเบรกไปหยุดเนี่ยคงเป็นไปไม่ได้ครับ แล้วก็จากงานศึกษาของเราก็ต้องยอมรับว่าเป็นไปไม่ได้จริงๆ คือถ้ามันแตกเฉพาะใบด้านนอก คือแตกเฉพาะทรงพุ่มด้านนอกอันนี้เป็นการแตกด้วย แรงสนับสนุนแค่เพียงครึ่งเดียวแต่วันนี้ มันทั้งภายในคือแขนงกระโดงและก็ใบด้านนอกดังนั้น คำถามก็คือแล้วเราจะมีวิธีการหรือมีปัจจัยอะไรที่มาช่วยได้ ผม คงมีคำตอบแค่ว่าถึงณเวลานี้ในหลักเทคนิคทางวิชาการการที่จะไปหยุดการเคลื่อนตัวของยอดของใบแขนงต่างๆก็คือ ฮอร์โมนตัวพาโคบิวทาโซนอย่างเช่นทวาย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ผมแนะนำเลยนะครับอันนี้คือจำเป็นต้องแนะนำว่าท่าน เป็นอีกหนึ่งทางเลือกโดยการใช้ทวายหรือสารแพโคบิวทาโซนที่เรามีอยู่เนี่ย ชนิด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในอัตรา สามร้อยซีซี นะครับคือมันเป็นเทคนิคสองเทคนิคครับ ถ้าใช้อัตราสามร้อยซีซีท่านก็ใช้ในน้ำสองร้อยลิตร บวกสารจับใบอะไรก็แล้วแต่ส่วนหนึ่งอันนี้เป็นเทคนิค แต่สิ่งที่เราจะไปพ่น ก็คือเราจะไปพ่นในตำแหน่งที่เป็นทั้งแขนง ภายในและใบอ่อนด้านนอก โดยเราจะใช้ควบคู่กันไปกับปัจจัยที่ใช้ในการสะสมความสมบูรณ์แล้วก็เร่งใบแก่ ซึ่งในตอนนี้เนี่ยจะมีผลิตภัณฑ์ที่เป็นกลุ่มโพแทสเซียม สูง ท่านอาจจะเลือกสูตรอย่างเช่นโพแทสเซียมไนเตรต สิบสาม ศูนย์ สี่สิบหก ก็ได้ หรือท่านอาจจะเลือกปุ๋ยในสูตรที่เป็น สูตรสะสมบำรุงเร่งใบแก่ นะครับ มีในส่วนของธาตุแมกนีเซียม มีในส่วนของตัวธาตุอาหาร โดยเฉพาะกลุ่มพลังงานที่เป็น amino acid คือต้องเข้าใจนะครับ เราจะให้ไปในตำแหน่งทั้งแขนงภายใน และใบอ่อนด้านนอก พ่นไปในตำแหน่งที่เป็นใบอ่อนทั้งหมด ในกลุ่มปัจจัยที่เลือกพ่นก็คือเอาสารแพคโคบิทาโซนไปหยุดฮอร์โมน จี เอ หรือ gibberellic acid เอาพลังงานเอาปุ๋ย ปุ๋ยตัวท้ายบวกแมกนีเซียมก็จะเป็นตัวเร่งใบแก่ ทำให้ใบเขียวเร็ว พลังงานก็เป็นพวก amino acid เป็นอะโทนิก เป็นไซฟามิน บี เค เป็นในส่วนของกลุ่มปัจจัยที่ไปใช้เช็คเขาเรียกว่า biostimulant คือเป็นกลุ่มพลังงาน เช่นทีโน่ ไซฟามิน บี เค อะโทนิกพวกนี้ เราให้ไปในครั้งเดียวกัน นี่คือสิ่งที่เราทำได้ และกรณีการเอาสารไปช่วยเป็นลำดับสำคัญที่เราพ่นแค่ครั้งเดียว หลังจากนั้นเราก็จะตัด ตัวฮอร์โมนตัวไพโคบิทาโซนออก แล้วก็ปัจจัยเร่งใบแก่อีกหนึ่งครั้ง นี่คือสิ่งที่ท่านสามารถจะปฏิบัติแล้วก็หวังผลได้ คือต้องเข้าใจนะครับว่ามันถึงความจำเป็นแล้ว ทีนี้ ในการพ่นเนี่ย หากว่าเราคิดว่าเราจะไปตัดแขนงตัดกระโดง พี่น้องเกษตรกรครับ ท่านทำไม่ได้แน่นอน ทำไม่ทัน แล้วก็ทำไม่ได้ด้วย เพราะอะไร เพราะว่าทุเรียนหนึ่งต้นเราต้องใช้แรงงานเท่าไหร่ ความเสียหายมันจะเกิดก่อนที่เราจะทำงานเสร็จ นี่คือสิ่งหนึ่ง ที่ท่านสามารถนำไปปฏิบัติได้ในวันนี้เลยพ่นตอนไหนก็ได้ครับ เมื่อหลังจากที่เราดำเนินการพ่น ไปที่แขนงภายใน และใบอ่อนด้านนอกแล้ว หลังจากนี้ หรือถัดไป สิ่งที่เราก็จะต้องดำเนินการต่อก็คือการพ่นเจาะไปที่ผลโดยตรง เพื่อให้ผลนั้น หยุดการหลุดร่วงต้องซ้ำอีกหนึ่งครั้ง นะครับ ในกลุ่มปัจจัยนั้นเราอาจจะเปลี่ยนมาเป็นในเรื่องของ สูตรเดิม แต่เราจะไม่ใส่สารแพคโคบิวทาโซน ก็จะมียูเรีย มีแคลเซียมเดียว มีในเรื่องของกรดอะมิโน มีสาร biostimulant มีอะโทนิก มีซูเปอร์ดีหรือดีไนเตรต ถ้าเราจะใส่สารกำจัดแมลงโดยเฉพาะหนอน มีความจำเป็นอย่างเช่นเอาอย่างเช่นเอลาโปรตีน หรือจะเป็นโอเมโทเอตบวกไซเปอร์ก็ได้นะครับ หรือจะเป็นกลุ่มอื่นๆก็ได้ในกลุ่มควบคุมหนอน ซึ่ง ตรงนี้เราจะต้องปฏิบัติต่ออีกหนึ่งครั้ง แล้วติดตามผล ส่วนใบด้านนอก ในใบด้านนอกนั้น เมื่อเราพ่นไปแล้วเนี่ยระยะเวลาที่เขาไปทำงานเราจะเห็นภายในเวลาสิบวัน เพราะฉะนั้นเราก็ติดตามอาการไปครับ เจ็ดถึงสิบ วัน เราจะเห็นการเปลี่ยนแปลง ยอดจะไม่เดินต่อ ใบจะสีเขียวเข้มขึ้นมา ดังนั้น ถ้าเขาหยุดการเพิ่มจำนวนใบอ่อน สิ่งที่เราจะดำเนินการต่อก็คือใช้ปัจจัยบำรุงตามสภาวะปกติ ให้ใบเขาแก่ ให้เขาสังเคราะห์แสง ให้เขาผลิตพลังงานได้ ก็แค่เพียงเท่านี้ ทีนี้มีคำถามที่เป็นเรื่องที่น่าสนใจ เอาแล้วผลกระทบละหมอทุเรียน ถ้าเราพ่นไปในส่วนของภายใน พ่นไปที่แขนง มันก็ต้องโดนลูกสิ ผลอ่อน หางแย้ ผล พี่น้องสกรครับ เอาต้องโดน ถามว่าแล้วมีผลกระทบไหม มีบ้างครับ ต้องยอมรับว่าถ้าในกรณีที่เราไปพ่น แล้วมันจะทำให้การชะงักการเจริญเติบโตย่อมมีแน่นอน แต่ ในสิ่งที่ผมเองได้ นำเรียนไปแล้วว่าการพัฒนาของผลในระยะ ยี่สิบ วันเนี่ยเขาอาจจะช้ากว่าปกติ อันนี้คือผลกระทบ แต่ผลจะยังคงอยู่ การหลุดร่วงจะลดลง ผลที่เป็นในลักษณะของการถูกกระตุ้นด้วยน้ำหรืออะไรก็แล้วแต่ก็จะ คงอยู่ เพราะฉะนั้น ถ้าเรามีปัจจัยที่เรา ใส่เข้าไปเพิ่มเติมหรือเราจะแก้ภายหลังก็ได้ เช่นกลุ่มสารสกัดจากสาหร่ายพลังงานหรือกรดอะมิโนอะโทนิกพวกนี้นะครับ ก็จะกลายเป็นส่วนที่จะไปช่วย ทำให้เขานั้นไม่ชะงักการเจริญเติบโต ทรงผลที่จะยาวก็จะหยุดยาว ทรงก็จะสวยงามขึ้น อันนี้เป็นผลพลอยได้ ทั้งในด้านบวกกับลบ ด้านลบก็คือเขาจะชะงักการเจริญเติบโตอยู่ในระยะสั้นๆ แต่ผลที่ได้ก็คือ ผลเขาจะหยุดการหลุดร่วง เขาจะ มีความสามารถในการดึงดูดพลังงานมา แขนงที่อยู่ภายในจะเปลี่ยนสีเป็นสีเขียว คืออยากจะให้เข้าใจนะครับว่า ถ้ามันเป็นแขนงอยู่กับในส่วนของ กับผลภายในทรงพุ่มเนี่ย ที่ผมนำเรียนแล้วว่าถ้าเราตัดออกเราตัดไม่ไหวครับ แต่ถ้าเราใช้วิกฤตให้เป็นโอกาสหมายความว่าเวลาที่เราพ่นปัจจัยบำรุงพ่นอะไรก็ตามเนี่ยเราพ่นไปที่ใบอ่อนที่แขนงแขนงเขารับได้นะครับไม่ใช่เขารับไม่ได้ เมื่อเขารับแล้วเขาก็จะทำการผลิตเป็นพลังงานแล้วก็แบ่งแบ่งปันซึ่งกันและกันในระหว่างแขนงกับผล ถ้าผลมากผลก็ดึงมาเลี้ยงตัวเองได้ นะครับนี่คือเป็นหลักการสำคัญที่เราน่าจะต้องทำความเข้าใจในประเด็นตรงนี้ด้วย ว่าทำไมในคำแนะนำของเราจึงไม่แนะนำให้ตัด เพราะเราต้องการที่จะให้ใบชุดนี้เป็นพื้นที่รับปัจจัยนะครับแล้วก็รับปัจจัยที่ให้ไปเพื่อการพัฒนาเพื่อการบำรุงเพื่อการเจริญเติบโตของตัวเขาเองและก็ไม่ไม่ไปแบ่งแข่งแย่งแข่งขันซึ่งกันและกัน มีประเด็นคำถามน่าสนใจอีกเรื่องหนึ่งว่าแล้วเทคนิคการจัดการตรงนี้เนี่ย มีชาวสวนเคยใช้กันแล้วหรือยัง พี่น้องเกษตรกรครับ ย้อนกลับไปในอดีต สิ่งที่ได้รับแจ้งมาจากพี่น้องกรที่ได้เป็นการแนะนำส่วนตัวคือต้องเข้าใจนะครับว่าผมเองนั้น มีงานทดลองมีงานวิจัยต่อเนื่องใครที่มีปัญหาโทรศัพท์มาสอบถามเราก็จะแนะนำไปแต่เราก็ไม่ได้เผยแพร่เพราะเกรงว่าจะโดนตำหนิ คือสมัยก่อนเนี่ยโดนตำหนิเยอะครับเรื่องหมอทุเรียนเนี่ยไปแนะนำอันนู้นแนะนำไอ้นี่โดยเฉพาะไอ้เรื่องทุเรียนอ่อน เรื่องคุณภาพเรื่องการสุกแก่กลายเป็นเรื่องของการไปส่งเสริมทุเรียนอ่อนเราตัดประเด็นนี้ไปเลย เอาว่า ชาวสวนที่ได้นำไปใช้ก็ได้แจ้งกลับมาว่า หมอทุเรียนมันดีกว่าปัจจัยอย่างอื่นอีก เรียกว่าใบอ่อนที่ออกมาจะแก่เร็วเขียวเร็วสดใส หลังจากนั้นเราก็ใช้ปัจจัยบำรุงกลายเป็นว่าเป็นใบที่มีคุณภาพ ไอ้ผลที่ว่ามันจะชะงักมันก็ไม่ได้ชะงักนะครับนี่คือสภาวะคือถ้า เป็นเหตุผลสำคัญคืออยากจะย้ำตรงนี้ว่า เหตุผลสำคัญที่ทำให้ทุเรียนตอนนี้เนี่ยเกิดปัญหาใหญ่ก็คือฮอร์โมน จี เอ หรือจิบเบลหรือแอซิดซึ่งเกิดขึ้นในต้นทุเรียนในปริมาณที่สูงมากจาก จากการบำรุงจากไนโตรเจนจากฝนที่ตกจากสภาวะอากาศที่เอื้ออำนวย แล้วตัวที่จะไปควบคุมฮอร์โมน จี เอ หรือจิบเบลหรือแอซิดตัวนี้ก็คือตัวฮอร์โมนตัวไพโคบิทาโซนเท่านั้นดังนั้น คำแนะนำอันนี้จึงถือว่ามีความจำเป็นที่จะต้องนำไปสู่การปฏิบัติซึ่งหลายท่านก็สามารถที่จะลองเลือกดูได้นะครับ บางท่านกลัว ว่าพอใช้ฮอร์โมนเหล่านี้มันจะเกิดสภาวะต้นทรุดโทรมพี่น้องเกษตรกรครับ แค่ท่านใช้แค่ครั้งเดียวแล้วรักษาผลผลิตได้ อิทธิพลของสารพวกนี้อยู่ได้แค่ไม่เกินสามสิบวันเขาก็เสื่อมประสิทธิภาพไปแล้วนะครับนี่คือสิ่งหนึ่งที่ น่าจะนำไปใช้ในการแก้ปัญหาในระยะวิกฤตตรงนี้ได้ในเช้าวันนี้ตามที่สำหรับวันนี้เวลาของเราหมดลงครับพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ขอทุกท่านโชคดีและมีความสุขกันทุกๆท่านสวัสดีครับ